สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า Yai Toy ได้ของดีในรอบ4ปีนะคะ มันคือข้าวเหนียวเขี้ยวงูค่ะคุณขามาอยู่ตูนิส4ปี เขาเพิ่งมีมาขาย เขาอาจจะมีมาขายสักพักแล้วล่ะ แต่ Yai Toy เพิ่งได้ไปซื้อมานะคะเนี่ย5กิโล53ดินาร์ก็ตกประมาณเกือบ600บาทบ้านเราค่ะ5กิโลก็คิดเอานะคะ Yai Toy ก็สิตักมาจากถ้วยหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอยู่กัน3คน Yai Toy ลูกสาว แล้วก็คุณสา ถ้วยหนึ่งเต็มๆนะคะ หอมชื่นใจ หอมชื่นใจพี่น้องเอ้ยกลิ่นอายของข้าวเหนียวกลิ่นอายของชีวิต น้ำตาสิไหลพี่น้อง ก็สิมาถ้วยหนึ่งสักก่อนเด้อค่ะเด้อเบิ่งเหี่ยออกข่อยก็สิเก็บเอา คุณค่าของข้าวบุญคุณของข้าวเห็นบ่อยู่ไสบ่มีก็บ่ได้กิน ฮอดแต่ข้าวอินเดียก็บ่มีให้กินอย่างนี้พี่น้อง Yai Toy ก็จะ มาถ้วยหนึ่งนะคะก็จะใส่เกลือเนาะ สันเดะเอามาให้เบิ่ง หอมชื่นใจ นี่แหละชีวิต มาแล้วพี่น้องมื้อนี้ใส่เกลือ เพราะว่าเวลาสั่นเนาะจักชั่วโมงหนึ่งก็สิได้กินดอกข้าวเหนียวเขียวงูมันบ่แข็ง มันนิ่มง่ายเนาะจ้าเนาะเบิ่ง ได้น้ำเข้ามาแล้วแต่ว่าอันนี้มีเกลือ Yai Toy ก็สิเอาน้ำเข้ามาที่เหลือใส่ตู้เย็นไว้เด้อค่ะเด้อนี่แหละบุญคุณข้าวพี่น้อง ใครไม่เคยเจอก็ได้ไม่รู้นะคะว่ามันเป็นยังไง เม็ดงามงามพี่น้องหมดเนี่ยเม็ดงามคัก โอ้ยกะสิรีวิวแบบกระหน่ำนะคะ ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยถ่ายอีกจักชั่วโมง2ชั่วโมงก็สิได้กินข้าวเหนียวได้หนึ่งข้าวเหนียวห่วยๆหอมหอมพี่น้อง พี่น้องจ๋า ไม่หรูหราแต่คือที่สุดค่ะคุณคะในรอบ4ปีนะคะข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวที่มันอยู่ในสายเลือดอีสานนะคะในรอบ4ปีค่ะคุณขา ไข่เจียวค่ะ แจ่วค่ะ ฉู่ฉี่ปลาค่ะคุณคะฉู่ฉี่ปลาเมนูไม่เข้ากันเลยนะกับข้าวเหนียวแต่นี่คือที่สุดค่ะ Yai Toy ไม่ได้ไปหาอะไรเพิ่มแล้ววันนี้ขอจัดแบบนี้ก่อนนะคะง่ายๆข้าวเหนียวจิ้มข้าวเหนียวจิ้มฉู่ฉี่ไข่เจียวกับแจ่วค่ะคุณคะ4ปี4ปีข้าวเหนียวข้าวเหนียว ฉู่ฉี่ปลาก็เหมือนกันค่ะวันนี้ซื้อกะทิมาด้วยมันก็เลยได้ทำนะคะ มาจ้ามากินข้าวนำกันเด้ออ้ายมาเด้อมาเด้อแซ่บหลายแซ่บหลาย